สวัสดีครับจากร้านกงจักร <coughs> การเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับจังหวัดมุกดาหาร ให้โทรมาสั่ง นะครับ รถไถนะครับหางบิ๊กจิ๋ว88นะครับกับเครื่อง โตคูต้านะครับ155พัดนะครับ ครับอันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ ช่างกำลังแต่งประกอบนะครับให้ลูกค้านะครับ ครับ ครับ ลูกค้าใส่อันนี้เป็นมอเล่หน้าสีนะครับที่แถมมากับเครื่องนะครับ ที่แถมมากับเครื่องโตคูต้านะครับ จะใช้สายพานเบอร์ B80 นะครับ เป็นของหางบิ๊กจิ๋วนะครับ ตอนนี้ทำการเติม น้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำนะครับในหม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่ผงกันสนิมให้แล้วนะครับ เติมน้ำมันดีเซลนะครับ B7 นะครับหรือน้ำมันโซล่านะครับ เครื่องก็มีมอกนะครับ ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยนะครับ <coughs> อันนี้ลูกค้าเอาแต่หางกับเครื่องนะครับ คาดไม่ได้เอานะครับ ครับ นี่ช่างกำลังลองนะครับ ครับ ลองเกียร์นะครับกำเลี้ยวนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะทำการ <coughs> ลองติดเครื่องให้ฟังนะครับ ครับ มาลองฟังเสียงกันนะครับจะลองติดเครื่องให้ฟังนะครับ ครับ ครับ ครับเครื่องโตคูต้านะครับ
ใส่แต่บริมันใส่
ครับ ครับกำลังลองนะครับลองหางด้วยนะครับ ลองเครื่องลองหางปรับแต่งนะครับ ให้ลูกค้านะครับ <coughs> ครับ ครับเสียงเครื่อง เร่งทันใจนะครับเสียงแน่นมากนะครับ รอบจัดนะครับ เครื่องโตคูต้า155นะครับ พ่อแล้วพ่อ ครับ ต่อไปก็จะเตรียมจัดส่งนะครับ ลูกค้าอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับจังหวัดมุกดาหาร ครับ ท่านใดสนใจนะครับ รถไถเดินตาม ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หัวเครื่องรถไถยี่ห้อต่างๆนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านนะครับกงจักรการเกษตรนะครับ เลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับ สนใจติดต่อเบอร์นะครับ 0811206955 นะครับ แล้วก็ 0944699224 นะครับ ขอบคุณครับ